จะพามายำหน่อไม้ค่ะ ไม่ใช่ยำหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ค่ะ อันนี้หน่อไม้สดนะคะ เราต้มใส่ตู้เย็นไว้เนาะ เราก็จะมาทำเป็นซุปหน่อไม้นะคะ นี่เรายังไม่ได้ใส่ใบยะนางเนาะ เราก็จะมาต้มใบยะนาง เอามาหน่อไม้มาต้มใส่ใบยะนางก่อนนะคะ ล้างมือให้สะอาดแล้วนะคะ ขยำไป จะอร่อยค่ะ ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่นี่ชอบใส่ ก็จะทำให้อร่อย ขยำไปเรื่อยๆเนาะ อ้าว ได้แล้วค่ะ เห็นไหม เขียว เขียวขึ้นมาเลย ใบย่านางสดๆนะคะ ใส่ไปเลย ตามด้วยหน่อไม้ หน่อไม้สดนะคะ หน่อไม้สดเอามาต้ม เอามาเผาและต้มนะคะ เราก็จะไปนี่กันไป แดดร้อนมาแล้ว เราติดเตาไว้ เดี๋ยวมาใส่กันเนาะ เดี๋ยวรอค่ะ รอเดือด อ่ะ เดือดแล้วค่ะ เดี๋ยวใส่ผง อันนี้เป็นผงปรุงรสนะคะ ใส่ผงปรุงรสลงไปละ เดือดละ นี้เรามาปรุงเครื่องกันค่ะเพื่อนๆ ที่เราใส่ผง ผงปรุงรส ตอนนี้เราใส่ผงนัวนะคะ อันนี้ก็คือไม่ใส่ก็ไม่แซ่บเลยเนาะนะคะ ตามด้วย ของนัวนะคะ ตามด้วยของนัว ใส่ไป อ่ะ ไม่ใส่ก็ไม่นัวนะคะ ข้าวคั่วค่ะเพื่อนๆ ใส่ข้าวคั่วไปเลยค่ะ ตามด้วยพริกค่ะเพื่อนๆ เผ็ดน้อยเผ็ดมากกะเอาเลยนะคะ อ่า เราก็ใส่ประมาณนี้ ตามด้วยมะนาวค่ะ มะนาว น้ำก็เยอะเยอะมะนาว น้ำปลาอย่าพึ่งนะคะ เพราะว่าเราชิมดูก่อน เพราะว่าตอนเราต้มหน่อไม้เราก็ใส่เกลือไปเนาะ นี่นะคะ ใส่หอมแดงไปก่อนค่ะ หอมแขก เราชอบใช้หอมแขกนะ เพราะว่าเวลาแล้วมันจะหวานดี เนาะเวลามากินกับ ซุปหน่อไม้แล้วจะหวานในตัว เอามาเจียวก็อร่อย หอมแขกนะคะ หัวใหญ่ๆก็ยิ่งหวานเลย เนี่ยค่ะ เผ็ดหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะชิมดู ขออนุญาตใช้มือ ร้อน เติมความนัว แล้วก็เผ็ด เอาผงนี่ดีกว่าค่ะ ปลานิดนึง ไม่ต้องเยอะ ตามด้วย ต้นหอม ผักชี ใบเลื้อย ใบไปเรื่อย ผักชี เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ อ่า เทลงเลยค่ะ อู้ย นี่ค่ะ เสร็จแล้ว พอดี มีแสงแดดค่ะเพื่อนๆ